สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถใช้งานมาฝากอีกแล้วนะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายดูแลก็ไม่ยากไม่แพงครับ มาแล้วครับกับ Toyota Altis นะครับ 1.6e นะครับ ปี 2005 นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงครับ ใช้งาน 170,000 กิโลเมตรนะครับ สนใจไปดูรถเช็ครถทดลองขับนะครับ คันนี้ผ่อนได้นะครับ 3,300 โดยประมาณนะครับ ผ่อน 5 ปีนะครับ ใครจะตัดสดก็ 148,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่บางแคนะครับ เน้นไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยสภาพดีครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดไม่ต่อครับ ถ้าท่านชอบและสนใจได้เป้าหมายได้พิกัดได้ราคาแล้วนะครับ ไปเช็คสภาพตรวจสอบด้วยตาได้เลยครับ เบื้องต้นเช็คมานะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ท่านเน้นคำว่าใช้งานรุ่นนี้ไม่เป็นรองใครแล้วครับ เพราะว่าอึดถึกทนมากๆนะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลเยอะๆมากๆครับ ต้องบอกเลยว่าเยอะๆมากๆ คันนี้สวยสมบูรณ์ครับ ภายในระบบไฟฟ้า Center Lock Airbag ABS ครับ ระบบนี้ไฟฟ้าครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ไฟฟ้าครับขึ้นลงสะดวกครบสมบูรณ์ ไปชมรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ สภาพภายในสวยมากครับ เพราะว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะทำเบาะมาใหม่นะครับ ก็ดีครับ ได้เบาะใหม่สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่มีขาดไม่มีหย่อนเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ รถสวยสภาพดีงามกว้างขวางนั่งสบายอึดถึกทน ใช้ง่ายดูแลสบาย อะไรก็ไม่ยากไม่แพง และท่านสามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของอัลติสขับนะครับ ทั้งการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ถูกๆ หาได้ที่ไหนนะครับ ช่างเก่งๆอยู่แถวบ้านเรามีหรือเปล่า เข้าไปเช็คเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าใครจะสดก็สดนะครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยราคานะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ราคานี้นะครับ ก็ดีตรงที่ได้ผ่อนนะครับสำหรับสมาชิกบางคนอาจจะไม่สะดวกเป็นเงินสดนะครับ ก็ไปผ่อนครับ เน้นเอาไปใช้งานครับ คุ้มค่าที่สุดครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ทั้งบ้าน จะออกรถตอนไหนจะออกตัวตอนไหนก็ง่ายสะดวกครับ ลองชมดูได้ครับ ลองเช็คดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ รถสวยสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักตัดต่อ ห้องเครื่องสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ที่เหลือท่านก็ไปเช็คไปชมนะครับสำหรับผมชี้เป้านำเสนอนะครับ เบื้องต้นก็เช็คมาแล้วครับว่าไม่มีชนหนักตัดต่อไม่น้ำท่วมนะครับ ก็ที่เหลือชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า เอาที่ไหวจัดที่ชอบนะครับ รถมีเยอะแยะมากมายนะครับ บางคนอาจจะซื้อรถราคาไหนก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครบางคนรถแค่จะซื้อ 4-5 หมื่นก็ยังยาก ฉะนั้นแล้วก็เลือกที่ชอบจัดที่ใช่นะครับ ใครมีกำลังแบบไหนจัดแบบนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ โทรเจรจานะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถสวยสภาพดีงามราคาถือว่าจับต้องได้ครับ ถ้าถามว่าสภาพนี้ราคานี้ราคานี้เป็นแบบไหน สมาชิกต้องตัดสินใจนะครับ ส่วนผมก็เช็คในเบื้องต้นมาแล้ว ที่นำเสนอคือดีตรงได้ผ่อนครับ เอาไปใช้งานครับ บางคนอาจจะคิดว่าดอกแพงหรือเปล่ารถปีลึก ก็จริงครับ ดอกแพง แต่ทำยังไงได้ล่ะครับ เราต้องการใช้รถ เราเน้นว่าเราใช้งานต่อวันนั้นคุ้มมากๆแล้วครับ วันละ100กว่าบาทเนี่ยคุ้มหรือไม่ถอดลองคำนวณดูได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ โทรได้เลย